สำหรับ MacBook Pro รุ่นใหม่ๆนะครับ สิบสี่ นิ้ว ความหนาบางแตกต่างกันเยอะ ว่ารุ่นเก่าแตกง่ายแล้ว รุ่นใหม่ก็ แตกเช่นกันนะครับสำหรับจอ นี่ ตัวนี้เราก็มาเปลี่ยนจอ แอล ซี ดี นะครับสำหรับ MacBook Pro สิบสี่ นิ้ว ปี สองพันยี่สิบเอ็ด โมเดลจะเป็น สองสี่สี่สอง นะครับ ตัวนี้ เราสามารถที่จะยกเฉพาะ แอล ซี ดี ได้ไม่ต้องยกฝา เราบีแม็กรับเปลี่ยนรับซ่อม ไม่ว่าจะเป็น คีย์บอร์ด แบตเตอรี่ เมนบอร์ด อุปกรณ์ต่างๆ เรามีคอยบริการลูกค้า มาเรามาดูกันสำหรับวิธีการเปลี่ยน แอล ซี ดี รุ่นนี้ อ่าเราก็มาทำการซูมใกล้ๆกันเลยนะครับสำหรับร่องรอยของการแตก แวบขึ้นนี่เลยนะครับ ประมาณนี้ ตัวนี้เป็นรุ่นที่ออกแบบมาค่อนข้างที่จะผมว่าทนทานดีนะ ดูส่วนทรงองค์เอวแล้ว แลดูแข็งแรง แข็งแรงกว่าตัวเก่า นะครับ แข็งแรงกว่าตัวเก่า ออกแบบคล้ายๆรุ่นเก่า ประมาณสักปี สองพันแปด ที่ย่อย่อขนาดลงมา เดี๋ยวเราจะถ่ายเปรียบเทียบให้ดูปี สองพันแปด เป็นยังไง รู้สึกว่าจะต้องไปค้น body เก่าๆมาเปรียบเทียบกัน ดูด้านหลังก็แลดูอ่าบึกบึนแข็งแรง มีคำว่า MacBook Pro อยู่ตรงนี้ ถ้าเป็นรุ่นเก่า ตัวนี้เป็น เอ็ม วัน เอ สองสามสามแปด ตัวแรกไม่มีโล่งๆ ตัวหนังสือใหญ่ขึ้น อันนี้ก็เล็ก เล็กไปหน่อย ความหนาบาง เดี๋ยวเรามาเทียบไปดูนี่ อันนี้บางกันเยอะเลยนะตัวนี้ สำหรับในส่วนของตัวชุดจอ นี่แลดูหนา มีพอร์ต เอช ดี เอ็ม ไอ มีพอร์ตอะไรมาให้ มีแจ็คยังอยู่ แจ็ค สามจุดห้า card reader มาให้นะครับ เอส ดี อ่ะ มา เริ่มต้นเราก็แกะกันเลย ก็ใช้ ศูนย์จุดสอง เหมือนเดิม เอ้ย หนึ่งจุดสอง ขออภัย นะครับ อ่า ดันออกเหมือนเดิม ฝุ่นน่าจะเยอะ โห ไม่น่าเชื่อนะ เครื่องแค่หนึ่งปี เท่านั้นเนี่ย แต่ฝุ่นค่อนข้างเยอะมาก ผมรู้แล้ว ทำไมฝุ่นรุ่นนี้ค่อนข้างเยอะ ทำไม MacBook Air ไม่มีฝุ่น รู้ไหมฮะ MacBook Air ไม่มีพัดลม แต่ว่าตัวเนี้ยมีพัดลม ดูด เข้าค่อนข้างแรงนะฮะ ชุดนี้ ออกนี่ โฟฟู เข้านี่นะครับ นี่ พัดลมแรงฝุ่นก็ย่อมเยอะเป็นเรื่องปกติอ่ะ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไป เราก็จะมา แกะในส่วนของตัว จอออกมา เบื้องต้นเดี๋ยวเราเอาขั้วแบตเตอรี่ออกก่อน นี่ขั้วแบตเตอรี่อยู่ ใต้แพตัวนี้เสร็จแล้วเอาเคเบิลในส่วนของชุดตรวจสอบแบตเตอรี่ออกก่อน สำหรับขั้วแบตเตอรี่ เพื่อจะ ตัดชุดระบบไฟต่างๆที่เลี้ยงบอร์ดออกเริ่มต้นตั้งแต่ตัวนี้ เซ็นเซอร์ในส่วนของจอ ก็จะเป็นชุด AirDrop Wi-Fi Bluetooth ต่างๆ อ่าที่เหลือก็ จะเอาแกนออก อ่าแล้วก็จะมีน็อตตัวเล็กๆ อ่าเราก็ได้แกนออกมา หูจะแข็งแรง แล้วก็จะหนากว่ารุ่นเก่า อ่ะแล้วก็ตามมาด้วย ฝาครอบ ฝาครอบตัวนี้ โอเคนะครับแล้วก็ อุ๊บ นี่เป็นตัวครอบอยู่ โหตัวนี้ก็อาจจะเสียเร็วเพราะว่า เป็นแพที่อยู่ทรงเดิม ทรงนี้ถ้ามีอะไรมา อยู่ในจุดนี้นะครับนี่สังเกตดูฝุ่น เม็ดทรายเม็ดใหญ่ๆลูกค้าใช้กันก็ฝากระมัดระวังตรงนี้ด้วย เนี่ยพอเม็ดทรายเม็ดใหญ่ๆเนี่ย พอมันเข้าไปฝังจากจุดนี้นะมันก็ทำให้ ให้แพตัวเนี้ย เป็นจุดเป็นหลุมเนี่ยสังเกตมาแล้ว มันจะเป็นเส้น ตัวก่อนหน้านี้ไอตัวฝาครอบแกนนี้จะเป็นพลาสติก เปลี่ยนมาเป็นเหล็กแล้ว อลูมิเนียม อลูมิเนียมเป็นโลหะ อ่าเรียบร้อยออกมาแล้ว เดี๋ยวเราไปเก็บรายละเอียดเก็บความสะอาดนิดหน่อย หลังจากที่เราทำการวางตัวโครงจอนะครับ เรียบร้อยแล้วก็ทำการพับแพรต่างๆ เรียบร้อยหมดแล้ว เรามาทำการเทสกัน อ่า เดี๋ยวเรารอเทสสักครู่เดียว รุ่นนี้เป็นรุ่นที่ทำค่อนข้างยากนะครับ แล้วก็หลายขั้นตอนมาก ไม่ว่าจะเป็นการพับแพร การวาง แอล ซี ดี การวางโครงจอนะครับ ตัวนี้ก็ขอบคุณลูกค้านะครับจากสมุยนะฮะ ส่งมาให้เราทำการเปลี่ยน แอล ซี ดี ให้ จอรุ่นนี้ไม่สามารถที่จะเอาจออื่นมาใส่แล้วติดเลยนะครับ เพราะว่ามันมีรอม ไอ ซี คุมของตัวนั้นๆอยู่ ก็ใส่ขั้วแบต อ่า มาทำการเทสกัน ปึ๊บ โอเคนะครับ รูป Apple มาก็ถือว่าเป็นอันสำเร็จ แต่ว่าอันนี้เราเป็นการเทสเฉยๆ ยังไม่ได้ใส่กาว ยังไม่ได้ใส่ขอบยาง แล้วก็บีบซีลด้านล่างนะฮะ ว้า โอเคละ ตัวนี้เป็น MacBook Pro สิบสี่ นิ้วนะครับ ตัว สองพันยี่สิบเอ็ด อ่า จะซ่อมค่อนข้างยาก หลาย หลายขั้นตอนไม่ว่าจะเป็น แอล ซี ดี Mainboard นะฮะประมาณนี้ อ่าสีสันปกติสวยงามคมชัดเหมือนเดิมแล้วเดี๋ยวเราถอดมาอีกรอบหนึ่งเพื่อจะเก็บรายละเอียดต่างๆไม่ว่าจะเป็นขอบกาขอบยางนะครับแล้วก็กาวแล้วก็ใส่บีซีลเรียบร้อยอ่าเดี๋ยวเรามาดูกันอีกครั้งหนึ่งหลังจากที่เราวางทุกอย่างไปแล้วอ่ะหลังจากที่เราประกอบเรียบร้อยแล้วตัวนี้จะใช้เวลาประกอบค่อนข้างเยอะนะครับเพราะว่าน็อตมันค่อนข้างหลายไซส์นะฮะ part หลายชิ้นเลยทีเดียวอ่ะประมาณนี้เดี๋ยวเรามาดูกัน ปึ๊บปึ๊บไต่ระดับขึ้นมา พัง โอเคนะครับเรียบร้อยสำหรับ MacBook Pro สิบสี่ นิ้ว สองพันยี่สิบเอ็ด เปลี่ยนจอในที่เราได้นะครับไม่ต้องยกฝาหรือในกรณีที่ อยู่นอกเงื่อนไขจะเสียเงินค่อนข้างเยอะนะครับตัวนี้ หนึ่ง สอง สาม สี่ปึ๊บมาเรียบร้อยขอบคุณลูกค้าจาก เกาะสมุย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 อีกครั้งนะครับที่ส่งมาให้เรา แก้ไขซ่อมให้นะครับ อ่าสีสันสวยงาม เหมือนเดิมทุกกระเบียดนิ้วความคมชัดเหมือนเดิมนะครับเดี๋ยวเรามาขยายดูตรงนี้นี่ นี่เลย เดี๋ยวเราลอกออกดูว่า มีฝุ่นหรืออะไรหรือเปล่า โอ้ลอกค่อนข้างยากอ่ะดูแค่นี้ก็พอก็ถือว่า จบเรียบร้อย อันนี้เดี๋ยวเราต่ออินเทอร์เน็ตก่อน เป็นเครื่องที่น่าใช้มากนะครับค่อนข้างเร็ว ฝากร้านไว้ด้วยนะครับสำหรับ ซ่อม Mac ท่านไหนที่หาร้านซ่อม Mac ที่มีคุณภาพ ของเรานะครับเป็นอีก choice หนึ่งสำหรับ ท่านที่หาร้านซ่อม Mac อยู่ประมาณนี้สำหรับเครื่องนี้ก็ไม่มีอะไรละจบประมาณแค่นี้ สำหรับการเปลี่ยน แอล ซี ดี ฝากร้านไว้ด้วยนะครับสำหรับสาขารามสาขารังสิต คิว อาร์ Code ลูกค้าทักเข้ามานะฮะคลิปนี้ผมอานนท์กับเจ้า MacBook Pro ตัวนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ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 